กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ ROSE BLACKPINK ละกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า อยากเป็นแฟนกับ ROSE BLACKPINK จะต้องทำยังไงครับ คือผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยฟังเพลงเกาหลี ดูซีรีส์เกาหลี หรือหนังเกาหลี และไม่เข้าใจพวกแฟนคลับเกาหลีด้วย ถึงจะมีน้องสาวเป็น ยู เอฟ โอ สมัย Big Bang และแฟนเก่าเป็นติ่งดงบังชินกิ ทั้งชีวิตผมรู้จักแค่สองวงเนี่ยแหละ ผมมองว่าไร้สาระบ้าผู้ชาย แต่พอผมเจอ ROSE เท่านั้นแหละ ผมไม่คิดว่าบนโลกจะมีผู้หญิงที่สดใสขนาดนี้อยู่จริงๆ ผมไม่ได้น้องเขาแบบที่แฟนคลับมองศิลปิน แต่ผมมองฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่มองผู้หญิง ผมไม่ได้มองว่าน้องเขาคือ ROSE BLACKPINK แต่ผมมองว่าน้องเขาคือผู้หญิง น่ารักอ่อนโยน สดใสคนหนึ่ง อารมณ์ประมาณว่าเราไปเจอผู้หญิงสวย ถูกใจคนหนึ่งที่ร้านกาแฟ เรารู้แน่ๆแหละว่าถ้าเราเข้าไปทำความรู้จักและพัฒนาความสัมพันธ์ได้แน่ๆ ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสผมน่าจะจีบน้องเขาได้ เพราะส่วนตัวผมไม่เคยจีบใครไม่ติดมาก่อน ขอแค่มีโอกาสได้ทำความรู้จัก ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า น่าจะต้องต่อแถวคุณพีทก่อนนะ รายนั้นออกตัวแรงมากว่าชอบน้องแชงมากๆ แซวเล่นนะ จริงๆคือคุณลลิสาเขาหวงนะฮะ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ผมนี่คลั่งไคล้เธอพอๆกับคุณเลยล่ะครับ จนบางทีนึกว่าตัวเองเป็นพวกแฟนคลับโรคจิต ฮ่าฮ่า เรื่องแบบนี้ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกครับ เวลาเจอผู้คนก็ใช้ชีวิตปกติ จะคลั่งมากเมื่อตอนอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็น ความคิดเห็นที่สามนะครับผม ต้องไปถามลลิสาก่อนนะ ว่าเขายอมหรือเปล่า ที่คิวไม่ขยับก็เพราะเขานี่แหละ คิวหนึ่งยืนพื้น และก็คงยืนไปอีกนาน รอไหวถ้าไม่แก่ไปก่อนนะนะ ตามคิวล่ะครับ คิวสุดท้ายก็ใกล้ๆดวงอาทิตย์ กั้นหายใจไว้นะครับ เพราะมันเส้นยาแดงพอดี เกินจากนั้นคือไม่เป็นจุน นั้นไม่สำคัญเท่าคุณคิวหนึ่ง ยังไม่ทำหน้าที่แฟน วันๆก็มัวแต่สนใจฝึกร้องฝึกเต้น ว่างจากนั้นก็ไปเที่ยวราชบุรี วนเวียนแบบนี้ทุกวัน นะฮะ ความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม น้องแชร์เป็นฝรั่งที่หน้าเกาหลี โตขึ้นในวัฒนธรรมแบบออสซี่ ไม่บ้าฝรั่ง และไม่อนุรักษ์นิยม การที่คนธรรมดาที่มาจากประเทศกำลังพัฒนาแบบไทย เราจะไปเป็นแฟนกับศิลปินเกาหลี ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกนั้น เป็นไปได้ แค่ในซีรีส์เกาหลีเท่านั้นแหละ <laughs> อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ อ่านแล้วรู้สึกหวงอ่าฮะเอาเป็นว่ามันแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะเป็นไปได้ ทุกวันนี้ทำได้แค่ติดตามและ support และหาโอกาสไปเจอเขาในอีเวนต์ต่างๆเอานะ แค่ศิลปินในประเทศไทยยังยากที่จะเจอแล้ว อันนี้ระดับโลกลองคิดดูก่อนนะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ อารมณ์ประมาณว่าเราไปเจอผู้หญิงสวยถูกใจคนหนึ่งที่ร้านกาแฟ เรารู้แน่ๆว่าถ้าเราเข้าไปทำความรู้จักและพัฒนาความสัมพันธ์ได้แน่ๆ เข้าถึงตัวให้ได้ก่อนเถอะ การ์ดตามเป็นขโยง ผู้จัดการดูแล สไตลิสต์ติดตามล้อมหน้าล้อมหลัง ไม่มีทางที่คนธรรมดาจะเข้าไปถึงตัวได้แบบถูกทำนองคองธรรมเลย ถ้าไม่ได้มีคนใกล้ชิดน้องพาไปรู้จัก ถ้าจะลอบเข้าไปเจอแบบผิดๆ ก็อย่าหวังจะได้ทำความรู้จักเลย คงโดนเกลียดขี้หน้าไปจนตาย คนธรรมดาก็คือคนธรรมดา จะหล่อลากดินคารมดี จีบหญิงเก่งยังไง ก็อยู่กันคนละโลกกันเลย อีกความเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม แค่ด่านแรกทำความรู้จักยังแทบไม่มีโอกาส การจะเข้าถึงตัวเธอแล้วเดินไปทักทายดื้อๆนั้น แทบเป็นไปไม่ได้เลย แค่ด่านแรกก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ผมเอาใจช่วย ไปดูความคิดเห็นของเจ้าของกระทู้ที่ตอบกลับบ้างละกันนะครับ เรื่องน้องลิซ่าผมไม่กังวลนะครับ ผมมองว่าเป็นการตลาดเอาใจแฟนๆมากกว่า ไม่รู้ทำไมแฟนคลับเกาหลีชอบเห็นผู้หญิงผู้หญิง หรือผู้ชายผู้ชายหวีดกันมันฟินตรงไหนผมไม่เก็ต ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับ Comment ต์นี้บ้างนะฮะ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ชิปอะไรกันจริงๆจังๆหรอกครับ เขาแซวกันเล่นๆ อย่าคิดมากครับ นี่ว่าที่เข้ามาตอบชงกันเยอะๆ ส่วนหนึ่งมาจากทวิตนี่แหละ เอากระทู้ไปลงแท็กคู่ชิป ไม่ต้องคิดมาก ยังไงสองสาวก็ชอบผู้ชาย ยิ่งลิซ่าดูบ่อยๆแก่นๆ ยังกรี๊ดน้องๆทีเชอร์ สาวแตกในรายการมั่นใจว่าชอบผู้ชายแน่ๆ ส่วนน้องแชงชอบผู้ชายร้องเพลงเพราะเล่นดนตรี ลองลองฝึกร้องเล่นดนตรีดู แต่โอกาสคงยากที่จะเป็นแฟน อีกความเห็นต่อมาเลยนะครับ นางในฝันก็คงต้องปล่อยให้เขาอยู่ในฝันต่อไป นี่ผมหมายถึงตัวเองนะครับ ส่วนคุณยังไงก็สู้ๆนะครับ แต่ที่แน่ๆผมมั่นใจว่าป้ายน้องแชงน่าจะไม่มีคิวครับ พอดีคนผมหน้าม้าคนนั้นเขาได้ไปแล้วล่ะครับ โรเซ่น่าจะมีใครสักคนแล้วแหละ ดูจากแหวนวงที่สามที่ใส่ติดตัวตลอด เวลาถ้ารู้คำตอบว่าแหวนสามวงที่โรเซ่ใส่นั้น เกี่ยวข้องกับใครก็คนนั้นแหละ อีกวงหนึ่งดำๆทองๆ ใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายด้วยปกติ คนเราจะใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายถ้าไม่ได้มีใครจองไว้ ก็อาจจะใส่เพราะมันใส่ได้พอดี มันถนัดก็ใส่นิ้วนั้น แต่กรณีโรเซ่เนี่ยไม่ใช่เพราะใส่พอดีหรอก หลวมก็หลวมขนาดนั้น ถ้าไม่สำคัญจริง คงไม่ใส่นิ้วนั้น หาคำตอบให้ได้สิ จะได้ดูว่าจะสู้เขาได้ไหม ฮ่า อีกความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ เริ่มจากเป็นแฟนคลับติดตามเขาทุกที่ให้เขาเห็น หรือเปย์ให้หนักเหมาทุกอย่างที่เขาขาย ให้เขาจำได้ หรือพยายามทำตัวเองให้เก่ง แล้วไปเป็นแดนเซอร์ในค่าย หรือไปเป็นทีมงานในค่าย เริ่มไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากไปเรื่องเรื่องอะไรก็สามารถ Comment ต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ